สวัสดีครับผมขอแนะนำการใช้เครื่องนึ่งฆ่าเชื้อแรงดันสูง ออโต้เคฟยี่ห้อ Sanyo รุ่น MLS สามเจ็ดแปดศูนย์ ที่ถูกต้อง ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับหน้าปัดแสดงค่าและสวิตช์การทำงานต่างๆของเครื่องกันก่อนนะครับ เกจวัดความดัน จอแสดงวงรอบขั้นตอนการทำงาน หน้าจอแสดงอุณหภูมิและเวลา ปุ่มเพิ่มลดการตั้งค่า ปุ่มเลือกโหมดกระบวนการทำงาน ปุ่ม stop ระบบให้เครื่องหยุดทำงาน ปุ่มสตาร์ทระบบยืนยันโหมดที่เลือกไว้หรือสั่งให้เครื่องเริ่มทำงาน ขั้นตอนการใช้งานมีดังนี้ครับ ตรวจเช็คความสะอาดภายใน chamber โดยการยก heater cover ดู ตรวจเช็คถังดักจับไอน้ำให้อยู่ระดับ low ตรวจเช็คสายดักจับไอน้ำปิดวาล์วและดันถังเข้าให้สนิท ตรวจเช็คถังระบายไอน้ำที่อยู่ด้านหลังเครื่อง โดยให้ระดับน้ำไม่เกินหนึ่งส่วนสามของถังระบายไอน้ำ เติมน้ำเข้าหม้อนึ่งให้ท่วมขดลวด โดยน้ำที่ใช้ต้องเป็นน้ำกลั่นหรือน้ำกรอง นำของที่ต้องการเขบใส่ในตะกร้าเขบ โดยของที่ใส่ต้องไม่เกินสามส่วนสี่ของตะกร้าบรรจุ ในกรณีเขบขวดที่ฝาปิดควรคลายเกลียวฝาเล็กน้อย เพื่อลดความดันภายในขวด เปิดสวิตช์เปิดเครื่อง เช็คขอบยางให้เรียบร้อย ปิดฝาเครื่อง เลื่อนคันโยก เลือกโหมดให้เหมาะสมกับของที่เขบ โดยของดีเขบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศา สิบห้า นาที ส่วนขยะปนเปื้อนชีวภาพหรือเชื้อก่อโรค เขบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเป็นเวลา สามสิบ นาที กดปุ่ม Start เพื่อยืนยันโหมดที่เลือกไว้และกด Start อีกครั้งเพื่อสั่งให้เครื่องเริ่มทำงาน เมื่อถึงอุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศา ตรวจเช็คว่ามีความดัน สิบห้า ปอนด์ต่อตารางนิ้ว หรือไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สามสี่ เมกะปาสคาล ขั้นตอนการปิดเครื่องมีดังนี้ครับ ตรวจเช็คอุณหภูมิเครื่องให้ต่ำกว่า แปดสิบ องศา และมีความดันเป็นศูนย์ ดึงคันโยกและทำการเปิดฝา นำของที่เขบเสร็จแล้วออก ระบายน้ำในถังดักจับไอน้ำ หากมีการเขบขยะปนเปื้อนชีวภาพหรือเชื้อก่อโรค ให้ทำการเปลี่ยนน้ำในถังดักจับไอน้ำ และน้ำในถังระบายไอน้ำออก ตรวจเช็คความสะอาดของหม้อนึ่งทุกครั้งหลังเสร็จสิ้นการใช้งาน ลงบันทึกทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จ ข้อควรระวัง อย่าดึงหรือถ่ายน้ำถังดักไอน้ำ ขณะหม้อนึ่งยังมีแรงดันอยู่ น้ำร้อนอาจพุ่งออกมาทำให้เกิดอันตรายได้ ไม่ควรเปิดฝาหม้อนึ่งหลังใช้งานเสร็จทันทีควรรอให้อุณหภูมิลดลงต่ำกว่า แปดสิบ องศา และความดันเป็นศูนย์ สวมถุงมือป้องกันความร้อนทุกครั้งที่หยิบของออกจากหม้อนึ่ง เพียงปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ท่านก็จะใช้หม้อนึ่งฆ่าเชื้อแรงดันสูงได้อย่างถูกต้องแล้วครับ